สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาพาทำ เต้าส่วนนะครับผม เป็นขนมหวานไทยๆ ที่สีเหลืองสวยน่าทานมาก เป็นของหวานที่ทำ ไม่ยากนะครับ ก็มีเทคนิค ก็ต้องมีเทคนิคนะครับ เรามาเตรียมของกันเลย มีอะไรบ้าง หนึ่งมีน้ำสิบถ้วย แล้วก็ใบเตยมัด เอาไว้ทำน้ำเชื่อมนะครับ ต้มน้ำ กับใบเตยเนี่ยให้มันเดือดเพื่อให้ใบเตยสีออก แล้วทีนี้เรามาเตรียมน้ำ เพื่อให้เต้าส่วนข้น มีอะไรบ้างก็มี แป้งมันหนึ่งถ้วย แป้งเท้าหนึ่งถ้วย น้ำสองถ้วยเข้ากัน มาได้น้ำเชื่อมแล้วนะครับผมใส่น้ำตาลไปประมาณ หนึ่งกิโลครึ่ง คนให้น้ำตาลละลาย นะครับ เราก็จะได้น้ำเชื่อมประมาณนี้ ทีนี้ ทีนี้เราก็จะใส่แป้งหยอดเข้าไป หยอดให้เป็นสายแล้วก็คนข้างล่าง ไม่ให้มันติด กระทะหรือติดหม้อนะครับ คนๆวนๆเข้าไป เทไปเรื่อยๆนะครับ ให้เป็นสายแล้วก็วน ประมาณนี้เลยครับ ถ้าน้ำเชื่อมมันข้นเกินไปเราเติมน้ำ เข้าไปได้อีกนะครับ เพื่อไม่ให้มันข้นเกินไป ค่อยๆหยอดค่อยๆเทค่อยๆคนคนให้มันเป็นก้นหอยคนข้างล่างด้วยนะครับเดี๋ยวจะไหม้ หยอดให้หมดนะครับแป้ง หยอดเข้าไป กดไปเรื่อยๆนะครับคนไปให้พอ เอาให้หมดนะครับ แป้งที่เราหยอดเนี่ย ทีนี้ก็มาใส่ถั่วได้เลย คนเข้าไปให้เข้ากัน จะเป็นลำไยก็ได้ลูกชิดก็ได้มะพร้าวอ่อนก็ได้ข้าวโพดต้ม สมหวัง แต่ขนุนไม่แนะนำให้ใส่นะครับผมจะเปรี้ยว ขนุนสตรอเบอรี่เนี่ยมันจะทำให้เปรี้ยว หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับ น่ากินไหมครับ ดูนะครับ เจอลูกคิด เจอถั่ว